สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ อยู่กันที่เต็นท์รถ เอ็ม ซี เก้าเก้าอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ปอยมีรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าไฮลักซ์รีโว่นะคะ ตัวเตี้ยนะคะคันนี้มานำเสนอให้ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่บอกว่าอยากจะได้รถเอาไปใช้งานสักคันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะคะ
สำหรับ ยี่ห้อ TOYOTA HILUX REVO คันนี้นะคะ สีขาวปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้นะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เขามาพร้อมด้วยล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ขอบ สิบแปด ที อี สามเจ็ด นะคะ ลายก้านแดงนะคะ คันนี้นะ สวยมากๆ สวยจริงๆ ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด สภาพเดิมๆนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่บอกว่าไม่ชอบล้อแม็ก นะคะ อยากจะได้เดิมๆนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นเดิมๆมันจะเป็นล้อกระทะนะพี่นะ ล้อกระทะนะคะ แต่สำหรับลูกค้าท่านไหนที่บอกว่าไม่ชอบล้อแม็กเนี่ยอยากได้สภาพเดิมๆนะคะ เดี๋ยวปอยใส่ให้นะคะ อ่ะ คันนี้ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องนี่เลยสวยไหม สวยมากๆเลยพี่จ๋า ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ เบรก เอ บี เอส เขาก็มานะ เบรก เอ บี เอส เขาก็มานะคะ เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ เพจนี่นี่พี่เห็นเพจไหม นี่ซูมใกล้ๆนะคะ เม็ด นะคะ รอยองค์รอยอาร์ตทุกจุดนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ น็อตฝากระโปรง น็อตทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีการถอดงัดแงะนะคะ รถที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ เขาขายรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญตัวนี้ยังรับประกันศูนย์อยู่เลยนะคะ คันนี้ใครที่สนใจจริงๆนะคะ สำหรับ Hilux Revo นะคะ ปี สองพันสิบแปด ขายเพียงราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้นะ ใครที่สนใจจริงๆนะคะ ออกรถดาวเริ่มต้นเพียง เก้า บาทนะ ออกรถดาวเริ่มต้นเพียง เก้า บาทนะคะ ค่างวดจะผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าๆนะคะ ประมาณ แปดพันห้าร้อย ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกัน นะคะ ตัวนี้นะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะ ผ้านะคะ เบาะผ้านี่ตรงนี้ก็จะกว้างขวางมากๆเลยนะคะ แคปเปิดได้นะคะ นี่ น็อต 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 น็อตทุกจุดที่ให้ดูก็คือไม่มีการถอดนะคะลูกค้า แต่ถ้ามีการถอดมันก็จะมีรอยนะคะ กุญแจไขนะคะ ก็จะมีรอย แต่ตัวนี้ไม่มีรอย ไม่มีรอย รถที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า แทบจะไม่มีจริงๆพี่ แทบจะไม่มีจริงๆนะคะ คันนี้นะ ดูเกียร์ของเขา หกเกียร์นะคะ ตัวนี้ หกเกียร์นะ หกเกียร์ตัวนี้เพราะฉะนั้นนะคะก็ถุงลมต้องมีสามใบนะคะคันนี้นะหนึ่ง สอง สามแล้วก็ก้มข้างล่างนะคะ ส่วน เลขไมล์คันนี้วิ่งมา สองหมื่นสี่ร้อยสามสิบสามกิโลเท่านั้นนะคะ สองหมื่นสี่ร้อยสามสิบสาม กิโลเท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะได้ผ่านการตรวจสอบนะคะจากบริษัทกูอินสเปคชั่นผู้เชี่ยวชาญด้านรถมือสองนะคะจากประเทศญี่ปุ่นได้ไม่ทำการตรวจสอบว่ารถคันนี้มีการตัดต่อดัดแปลงไหมนะคะ นี่ตัวนี้บอกเลยเดี๋ยวเปิดออกมา นี่ คุณดูสิสภาพการให้ดาวของเขา นะคะ โหได้เต็มห้าดาวเลย นะคะคันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจจริงๆนะคะวันนี้หน้าร้านขาย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะแต่วันนี้ปอยมารีวิวให้ชมนะคะวันนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาส่วนลดไป สุดๆไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะใครที่สนใจจริงๆนะคะปอยให้ราคาพิเศษเลยนะคะเพียง ถึงนะคะไม่ใช่ผมลดตลอดนะคุณผู้ชมไม่ใช่ลดตลอดนะเพราะว่าจะลดถึง วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะคะสิบห้ากุมภาพันธ์ตัวนี้เดือนนี้ก็เป็นเหมือนเดือนแห่งความรักและก็ ใกล้จะถึงตรุษจีนเนาะนะคะ วันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้จริงๆปอยให้ราคาเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทต้องรีบนะพี่ๆนะต้องรีบนะเพราะว่ามันมีหนึ่งคันนะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่รับ